พูดถึงพี่โอ๊ตหน่อย
ใครนะ
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ไอ้เหี้ยโอ๊ตอะนะ ต้องพูดถึงด้วยเหรอ
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ
จากที่แบบอุปกรณ์ก็ครบแล้วทุกอย่างก็พร้อมแล้วแต่แบบถึงเวลาก็แบบไม่มาอะไร
พี่ซีแม่งมันดิแหมยืนขี่ ยืน balance ใช่ไหมเอ้ยไปแล้ว
กูก็ยืนขับได้ปะ
ที่3ของทูเลแล้วก็วันที่4ของทริปครับ วันสุดท้ายเมื่อคืนลมแรงมากหนาวมากบนทูเลเดี๋ยว ไปดูอาหารเช้ากันครับอันนี้ก็เริ่มเก็บของข้างในกันแล้ว เตรียมตัวกลับ แต่ยังไม่ได้เก็บเต็นท์เดี๋ยวมากินข้าวก่อน วันนี้วิวทะเลหมอกชัดมาก ถึงจะไม่เยอะแต่ก็สวยอยู่โอเคได้อยู่ครับวันนี้ ประมาณ7 โมงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวถ้าแดดออกมันก็จะเยอะกว่านี้อีกหน่อยนึงแต่สายๆลมพัดเข้าไป เหมือนภาพวาดเลย กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวใกล้เตรียมของกลับแล้วฮะอันนี้ ดริบกาแฟอยู่ นี่กี่โมงแล้วพี่ซี
8:40
8:40 ตอนนี้เราเริ่มเดินกลับ 8:40 ครับเดี๋ยวไปดูกัน ถึงกี่โมง ไอ้พวกเส้นทางเนี้ยมันไปไหนพี่ตอนนั้นที่เราเดินหลงใช่ป่ะเส้นเนี้ย
ใช่เราเคยเดินเลยไปตรงนู้นไป
ที่เราเดินฝั่งซ้าย
ทางลงไปบ้านแม่จะวาง
อ๋อ เฮ้ยพี่ เดินดีๆนะขอบ
ดูที่ว่าไปก่อนเลย
เดินดีๆนะ
อันเนี้ยโหด
<laughs> พี่ซีกี่โมงแล้ว
10 โมงพอดี
10 โมงพอดี
9:58
ก็10 โมงใช้เวลาเดินเฮ้ยชั่วโมง10เองเหรอ เร็วเร็วกว่าตอนเดินมาอีกอะ
เราออกมากี่โมงแล้วพี่ 8:40 ชั่วโมง
8:40
อ๋อ
20 นาที
8:40เหรอ อ๋อ
ใช่ป่ะ
เออใช่ชั่วโมง
เราเดินชั่วโมง20
20ก็เร็วอ่ะ เหลืออีกเนินลงเนินเดียวเอง เดินเอ้ย1 1 1 1 นาฬิกาเลขเล็ก เดินกันไวนะวันนี้ มันลงอย่างเดียวนะ
เดินไปอะไรวะ9 10 11ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
ใช่อีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วมั้ง
ใช่
ถึงป้ายคุยหลวงแล้ว ถึงแล้วเว้ย พี่บอส จบแล้วทริปเดินทริปแรกไป เก่งมากสุดยอดการเดินครั้งแรกจบด้วย 11:44 ก็ประมาณ3 ชั่วโมง 4 นาที เดินลงไวมาก เดินขึ้นไป5 ชั่วโมงครึ่ง รู้สึกเป็นไง
ฟื้นแล้วเย่ อิ่มแล้วเย่
ครั้งหน้ามาอีกไหม
โป้งแบบ
มาด้วยเฮ้ยอุ้ยเอาอะปอย
เอามาสิแต่ว่าไม่ใช่ที่นี่ที่อื่น
พี่เป็นไงบ้างวะคนเดินมาหลายที่เดินเด่นช้างนอนเดินหลายที่โหดๆอ่ะ
ไม่มาแล้ว
เขาหลวงเป็นไง ที่นี่เทียบแล้วเป็นไงวะ โหดไหม
ลองมาดูขอใส่รองเท้าหน่อย
ได้ไหมเทียบกับเด่นช้างนอนเทียบกับเขาหลวงอะไรพวกเนี้ย
เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยเหมือนกัน
พอกัน
เป็นไงพี่
เฮ้ยไม่ได้
ชิวๆนะ
ไม่ชิวนะ
ไม่ชิว
ออกคัดตั้งนานแล้ว
ผิดอะไรนะ
ไป
พูดถึงพี่โอ๊ตหน่อย
ใครนะ
พี่โอ๊ต
โอ๊ตเหรอ
ใช่ พี่โอ๊ต
ไอ้เหี้ยโอ๊ตอะนะ ไอ้คนคนนั้นอะนะ
ใช่
ไอ้คนแย่งนั้นต้องพูดถึงด้วยเหรอ
ไม่ต้องพูดก็ได้นะ ไม่รู้
คนกักกาก
ไม่รู้จะพูดอะไร
คนกักกากพันนั้นน่ะเหรอ คนกักกากที่แบบอุปกรณ์ก็ครบแล้วทุกอย่างก็พร้อมแล้วแต่แบบถึงเวลาก็แบบไม่มาอะไรเงี้ยเหรอ
เทเพื่อนเหรอ
นิสัยไม่ดีเลยนิสัยไม่ดี
เขาหน้าชวนมันอีกป่ะ ชวนป่ะ
ชวน
ชวนใช่ป่ะ
ชวนปุ๊บเทมันทุกคนเทมันไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยดิ
ไม่ระวังมือ
ถ่าย แล้วก็ถ่ายวิดีโอ
ตามไปสี่
ตอนนี้บ่าย 2
เที่ยง 34
เอ้า
มาไปแล้ว
หมดละ
หมดแล้ว
ล็อกก่อนเลยพี่เดี๋ยวพี่ดูให้เพราะว่าพี่อยู่ตรงกลางมัน มองเห็น
ลงไอ้เหี้ย
พี่ซีแม่งมันดิแหมยืนขี่
นี่ไง
ยืน balance ใช่ไหมเฮ้ยไปแล้ว
กูก็ยืนขับได้เอาปะ
ช่องกลางไปเลยไปเลยไป
ถ้ากูยืนขับปะไหม
ไม่ต้องยืน ยืนเพื่อ
เฮ้ยเริ่มลื่น
ช่องกลางมันเออเดี๋ยว
เหยียบเหยียบเหยียบ ส่งพี่ส่งต้องส่ง
คือไปออกลายขวา
เบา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 
เออ
หลุมซ้าย
นั่นแหละ
นั่นแหละ
แล้วค่อยหยอดออกลายขวาเออ อ่ะเหยียบหน่อย ขับซ้ายได้เลย
ซ้ายซ้ายได้ ไม่เห็น
พอดีพี่เห็นไง พอดีเห็นตรงนี้มันสูงนั่งกลางเอาไปเลย
หมดแล้วยังวะความพันโหดมันอะ
มีอีกมี
จริงเหรอ
ตรงใกล้ๆคุยไง
ยังมี
อยากมีมอเตอร์ไซค์แบบนั้นบ้างเลยนะ
อยากออก CRF ด้วยเลย
เออแม่งน่าอ่ะ จริงหน้ามันมากอ่ะ
มัน
เพราะมันลุยไปได้มากกว่าที่แบบรถยนต์ไปต่อให้ขับขี่ก็เถอะ
ใช่ เออจริงมันลุยได้ไอ้นี่กว่า
แต่ก็ต้องมี skill ระดับหนึ่งอ่ะ
ใช่
อืมใช่มี skill นิดนึง
ไม่มี skill ก็เอารถไม่อยู่
ขี่ไปข้าง ขี่ไป ออกรถเลย
นั่นแหละเลนลายขวาเนี่ย
โยกเข้าไป โยกเข้าไป โยกโยกโยก
เออ
โอ้ย มันหมดเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่หมดแล้ว
แค่นี้ก็พอ
พี่เลือกเลยพี่อยากได้เลนซ้ายเลนขวา
เลยนี่แหละ โอ้ย
ไอ้เหี้ย ล็อกไงล็อกยัง
นี่หมวกใครหรือพ่อก่อน
นั่นแหละ หมวก อึ๊บ
ไปลูกไปลูก
อึ๊บเอออึ๊บอีกนิดเดียวลูก
เอาแม็กนัมไป
เออ
ไปเลยแมกนัม
เออ ถึงแล้วลูก
ที่ไหนวะ
ที่ซีไปนู่น
อ๋อที่ไปห้องน้ำนู้นเหรอ
ขี่เล่นขี่เล่นขี่เล่น
อะไร
บนนู้นมันร้อนหรือว่าจะ
ขี่เล่นให้ถ่าย
อ๋อ
ตรงไหนอะ
ขึ้นมาทำไมอ่ะ
อ้าวก็เห็นพี่ขับขึ้นมา
ก็เห็นพี่ขึ้น
มึงขึ้นไปดูเพื่อนก็มึงจะอาบน้ำมันข้างล่างไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เปล่าไม่ได้อาบนี่
ไม่เปล่าไม่ได้อาบนี่เอาถ่ายของเฉยๆ
เออตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ศาลาตรงนี้ก็ได้
ก็ได้
เนี่ยตรงไหนตรงนี้กันเนาะ เนี่ยจอดแม่งข้างล่าง
หาอะไรทำนะพี่ ในป่านะพี่ ดีพี่ กลับกรุงเทพนี่พี่ซีก็อยู่ม่อนคลุยรอเพื่อนต่อไป
พี่ซีเขาเหงาอ่ะ
สารวิน
ผมว่านานเร็วกว่าเพื่อนเขาจะมากูว่าร้องไห้ตอนเราไม่อยู่
กู ว่า
ใช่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 
ทำไมอ่ะทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ
เพราะแกอยู่คนเดียวแกจะเหงาไง
เขา จะร้องไห้
เออ
จริงเหรอ
เขาจะแบบคิดถึงพวกมึงอ่ะเหี้ย ช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี่มันมีความสุขจริงๆ
แม่งโคตรการ์ตูนเลยอะ
เมาอ่ะอันนี้ออกสื่อเลย
น่าจะอยู่กันอีกรอบนึง
ไม่หรอก
จะคืนนึงเลยเฮ้ยเขาอะไรอวอนเห็นป่ะเขาบอกว่าอยู่กันอีกคืนป่ะ
พอเพื่อนพอเดี๋ยวอีกสักพักเพื่อนแกมาแกก็เลิศแล้ว
เมื่อกี้ตอนแบบเราหวัดดีเขาอ่ะเขาก็แบบเฮ้ยมาไปเออสวัสดีครับสวัสดีครับเขาแบบส่งเลย ใจเขาเสียหน้าเขาเสียเขาแบบเขาคิดถึง
ระวังเขาไม่อยากมองหน้าเขาไม่อยากสบตา
มันน่ารักเนาะ
เฮ้ยดูตัวนี้ดิ ตัวขาวๆอ่ะ
มันน่ารักเนาะ
ตัวนั้นมันนอนหลับแล้วมันเอียงคอวะ
อืม
ทำไมควายเผือกอะทำไมมันโดนเฟดวะเหมือนแบบมันแตกต่างเหรอ
ถ้าในความเป็นสัตว์เหมือนที่พี่เคยดูสารคดีเหมือนแบบว่า
มัน
อืม
มันเป็นพวกสปีชีส์ที่แบบว่ายีนด้อยอ่ะ
หรอ
นอนแยก
โอ้นอน
เออ
สัตว์ก็เป็นใช่สัตว์ก็
แยกอยู่ตัวเดียวแบบ
มัน
เป็นพี่สัตว์ก็เป็นเหมือนกัน
ใช่เป็น
น่าสงสาร
เนี่ย
ยีนด้อยใช่เขาแบบเหมือนแกะดำอ่ะเข้าใจปะ
โดนบูลลี่โดนบูลลี่
ใช่ มันไม่โดนยอม
เข้าไปมันก็โดนไล่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาไม่ยอมรับ